เป็นอันแรกเป็น blank std mix 1 mix 2 4พอกดโอเคปุ๊บมันขึ้นตารางนี้มาเลย อันแรกเลยเราเตรียมมาเป็นอะไรผมเตรียมมาเป็น ppb ก็คือไมโครกรัมต่อลิตรโอเคก็เป็น ppb อยู่แล้วนะครับ blank แรกความเข้มข้นเป็นเท่าไหร่เป็น0อันที่2นะครับตัวนี้ผมอันนี้เป็น5ทุกตัวเป็น5หมดเลย อันนี้ก็เป็น10แต่จริงๆเราอันนี้ผมเลือกเอาว่าเตรียมง่ายแต่จริงๆอ่ะงานของเราจริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ range ของเราอาจจะไม่ใช่5อันนี้อาจจะ10 20 30อันนี้จะ2 4 6 8อะไรก็แล้วแต่ก็ถ้าเป็น mix ก็อย่างนี้หรือถ้าบางทีเราอยากจะมาให้มันเป็นเหมือนกันหมดนะครับสามารถคลิกอย่างนี้แล้วคลิกขวา แบบ edit ชุดทั้งหมดเลยแล้วก็ ก็ได้นะครับก็คือไฮไลท์คลิกแล้วก็สั่งมาว่าให้มันเท่าไหร่ นะครับ ก็เป็นทั้ง pattern ได้เสร็จปุ๊บกดโอเค นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูไฟล์ extract method file as สั่ง save ไว้เป็น method ก็เป็น save อันนี้พอวันหลังมาปุ๊บเราก็ไฟล์ไป open แล้วก็สั่ง เลือก quanti method ปุ๊บมาได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็ได้ method ที่เป็น quantitative แล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์ละแล้วก็ ไปที่ recall ก็ได้นะครับ recall sample นะครับนี่เราเรียก sample ขึ้นมานะครับ ปึ๊บเราเรียกชุดของ standard ขึ้นมา standard เมื่อกี้ ผม start ที่ initial ตำแหน่งที่3คือถ้าเราตั้งไปเงี้ยเราจะเริ่มที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่เราก็บอกมันได้ กดโอเคปุ๊บมันก็3 4 5 6 7ไป จากนั้น มี unknown ไหมนะครับ unknown เรามีกี่ตัวนะครับคลิก เซตตรงนี้แล้วก็ไปที่แบบ create unknown เรามี2ตัว นะครับ <coughs> ชื่อว่า sample 1 2 ก็ได้ start โอเคไม่เป็นไร นี่ก็มีตำแหน่งที่ 2 กับ 43 เนาะ โอเค เราติ๊กทั้งสองอันเพื่อเรียกมันขึ้นมาปุ๊บกดโอเคปุ๊บมันก็ทำการ reset โอเค เล่นเกินไปไหนก็ไม่เป็นไร ก็ คลิก measurement continue auto save อันนี้มันก็จะ run sample เสร็จปุ๊บมันก็จะ ตามด้วย ถ้าเรามี dilution อะไรเท่าไหร่ปุ๊บเราสามารถที่จะใส่ไปได้เลยนะ อย่างเช่น <coughs> เราใช้น้ำกี่ ml ครับในการ ย่อย
45
45 แล้วก็เป็นกรด 5 ดังนั้นมันก็เหมือนกับ ตัวอย่าง total ก็ weight คือ weight 45 volume 50 volume หมายถึงว่า total volume ของมันคือ 50โดยประมาณใช่ไหมครับ แต่เราใช้น้ำหนักของตัวอย่างของเรา 45 โอเค ก็ อันนี้เป็นอย่างนี้ไปนะครับ ผมก็คำนวณให้ เราคำนวณเป็น final ของให้เราเลยนะครับ แต่ถ้าให้เป็น1 1 1ปุ๊บ เราก็ต้องมานั่งจิ้มคำนวณเอง เรายังบอกว่าถ้ามี dilute กี่เท่าก็อาจจะมี เอามาใส่ตรงนี้ครับ เป็น dilute จำนวนกี่เท่าบางทีเอามาใส่ dilute เพิ่มก็ได้นะครับ
ถ้าเราใส่เป็นกรัมได้ไหมคะ
Weight ในนี้ก็คือเป็นกรัม ในหน่วยนะครับ แต่ถ้าเป็นของแข็งอ่ะหน่วยเป็นกรัม
อือฮึ อือฮึ
ตรงนี้นะ
อืม
ถ้าเป็นของเหลวหน่วยเป็น ml ที่จะกรอกเข้าไปอย่างเงี้ย เราต้องตีตรงนี้ให้ได้ก่อน
อืม
ส่วน volume ก็คือเป็น ml ส่วน correction factor นี่คือเป็นอะไร ถ้าเราใส่เป็น dilution ก็ใส่เป็นจำนวนเท่า หรือถ้าเราจะใส่ค่าคูณกลับจาก ppb เป็น ppm ก็หาค่ามากรอกเข้าไปก็เป็น นี่ก็ว่าไป เรียบร้อย ปุ๊บเราก็สั่ง start ปุ๊บ มันจะให้เราพอเราติ๊กเป็น pop up ปุ๊บมันให้เราใส่ชื่อว่าเป็น พอ หรืออะไรใส่เป็นงานของเราใส่เป็นโปรเจกต์ของเราใส่กันนี้อันนี้เป็นการเซฟไฟล์ของเราละ โอเค ทีนี้เราจะลองดูสัก <coughs> ลองดูว่าตัวหนึ่งมันใช้เวลาเท่าไหร่แน่ในการวิเคราะห์แบบนี้ ยิมมันก็จะมีเวลามันรันเสร็จปุ๊บมันจะมีเวลาบอกข้างหลัง date time เราเรียกว่าเข็ม1เท่าไหร่เข็ม2เท่าไหร่เราจะคำนวณได้ว่า พอสุดท้ายปุ๊บเรามีทั้งหมดกี่ตัวเราก็จะจิ้มได้ว่าเอ้ยเราจะใช้จบที่เวลาเท่าไหร่